ข้าวหมูกระเทียมพริกไทย เที่ยงนี้คิดไม่ออกบอกหมูกระเทียม เมนูสุดฮิตทำง่ายกระเทียมเน้นๆหมูล้นๆ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้สีเหลืองสวยแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เร่งเป็นไฟแรงนะคะ ใส่หมูลงไปผัดจนหมูเริ่มสุกดี ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็หมูสุกดี ใส่กระเทียมที่เจียวไว้ลงไปนะคะ โรยพริกไทยผัดต่อเล็กน้อยแล้วก็ปิดไฟเลย น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะก็ราดลงบนข้าวสวยร้อนๆ โรยด้วยผักชีตามชอบ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ